ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับกบหากินส่องปลา Channel ครับเป็นคลิปสั้นๆนี่ครับให้เบิ่งผลงาน ไปส่องปลามาครับนักล่าตอนตีสี่ครับ ยังเบิ่งผลงานเลยครับ วิวอาจจะบ่ดีเลยครับเพราะว่า หายในห้องน้ำครับ โอเคเลยครับ นี่ครับ ไปล่ามานี่ เอาฉมวกแห้งเอานะครับ เลือกโตเนี่ยใส่นี่เนี่ย สักหน่อยเพราะว่า ถ้าเอาเนี้ย ได้กลับมาตั้งแต่ ประมาณไปประมาณสิบนาทีครับเอาเฮีย อันนี้เอาฉมวกแท่งเอา ปลาสลิดก็มีครับ ปลาสลิดแม่นี่ครับ โคตรปลาสลิดเลยครับ สองตัว ปลานิ่มกับนี้จะใส่โอเคครับ แต่ว่า ว่าอะไรครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมหากินส่องปลา Channel ครับ